สัญลักษณ์ยี่ห้อรถยนต์เป็นเครื่องหมายแสดงถึงแบรนด์รถยนต์ยี่ห้อนั้นๆ แต่น้อยคนนักที่จะรู้ความหมายของมัน มาลองดูกันครับว่าสัญลักษณ์ต่างๆหมายความว่าอย่างไรกันบ้าง ซูบารุ โลโก้ของซูบารุเป็นภาพของกลุ่มดาวลูกไก่ โดยคำว่า สึบารุ เป็นชื่อของกลุ่มดาวลูกไก่ในภาษาญี่ปุ่น อีกทั้งหกดาวดวงนี้ สามารถมองเห็นได้ง่ายในท้องฟ้าในยามค่ำคืนของประเทศญี่ปุ่น และช่วยนำทางนักเดินทางมานานแสนนาน มิตซูบิชิ โลโก้ของมิตซูบิชิเป็นการผสมผสานตาประจำตระกูลอิวะสกิ และตาประจำตระกูลของยามาอุจิ อิวะสกิยะตาโร่เป็นนักปฏิวัติอุตสาหกรรมผู้ก่อตั้งบริษัทมิตซูบิชิ ได้นำตาประจำตระกูลของเขาเองมารวมกับตาประจำตระกูล ยามะอุจิ ซึ่งเป็นเจ้าผู้ครองแคว้นโทสะ ที่เป็นโลโก้เก่าแก่และใช้มานานตั้งแต่ปี หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ โลโก้ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ดัดแปลงมาจากต้นกำเนิดของบริษัทซึ่งเป็นผู้ผลิตเครื่องบิน โลโก้ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ใช้สีของแคว้นบาวาเรีย คือฟ้าและขาว โลโก้นี้สื่อถึงใบพัดสีขาวของเครื่องบินที่กำลังหมุนตัดกับสีของท้องฟ้า ถูกใช้เป็นครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าสองเก้า Ford โลโก้ของ Ford เน้นความเรียบง่าย วงรีรูปไข่ของ Ford เป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลัง สื่อถึงโลกทั้งใบที่บริษัท Ford นำไปวิ่งบนท้องถนน โดยยึดหลักง่ายๆ สามประการ บริษัทยอดเยี่ยมธุรกิจแข็งแกร่งและโลกที่ดีกว่าเดิม Volvo โลโก้ของ Volvo เป็นสัญลักษณ์โบราณของธาตุเหล็ก คำว่า Volvo มาจากภาษาลาติน แปลว่า I roll ที่ผันจากกริยา volver ซึ่งสื่อว่าบริษัท Volvo ต้องการช่วยให้การเดินทางง่ายขึ้น สัญลักษณ์วงกลมมีลูกศรเป็นสัญลักษณ์โบราณของธาตุเหล็ก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์เดียวกับดาวอังคารเล็งถึงการออกแบบในยุคใหม่ที่ทันสมัย Porsche หรือ Porsche โลโก้ของ Porsche แสดงถึงความเป็นเยอรมัน โลโก้ Porsche ประกอบด้วยสีจากธงชาติเยอรมันคือดำแดงและทอง ซึ่งเมืองต้นกำเนิดอย่างเป็นทางการก็คือสตุตการ์ด ชื่อเมืองต้นกำเนิดอย่างสตุตการ์ดมีตราสัญลักษณ์ประจำเมืองรูปม้า ซึ่งเป็นตัวแทนของความทรงพลังและความรวดเร็วได้เป็นอย่างดี โดยชื่อของเมืองสตุตการ์ดเอง ก็แปลความหมายได้ว่าสตุตฟาร์มหรือเมืองแห่งฟาร์มม้า ส่วนสัญลักษณ์บนพื้นหลังมาจากตาของอดีตราชอาณาจักรเวิร์สเทมเบิร์ก ซึ่งมีสตุตการ์ดเป็นเมืองหลวง Mercedes-Benz ปลายแหลมทั้งสามด้านของโลโก้ Mercedes-Benz แสดงถึงความปรารถนาสามประการ คือการช่วยทำให้การเดินทางง่ายขึ้นทั้งบนบก บนน้ำและบนอากาศ ง่ายๆแค่นี้เลยครับ โตโยต้า โลโก้ของโตโยต้าเล็งถึงความไว้วางใจระหว่างลูกค้าและบริษัท วงกลมสองวงประกอบกันเป็นตัวอักษร T ส่วนพื้นที่ว่างสีขาวภายในโลโก้ แสดงถึงความสามารถอันไร้ขีดจำกัดในอนาคต วงกลมสองวงด้านใน หมายถึงหัวใจของลูกค้า และหัวใจของผลิตภัณฑ์ ซึ่งหมายถึงความสัมพันธ์อันแนบแน่นระหว่างลูกค้าและบริษัท ส่วนวงกลมด้านนอกหมายถึงการแผ่ขยายความก้าวหน้าของเทคโนโลยีของโตโยต้าไปทั่วโลก และโอกาสอันไร้ขอบเขตที่มีอยู่ในวันข้างหน้า เฟอร์รารี่ โลโก้ของเฟอร์รารี่คือม้าดำนำโชค เอนโซ เฟอร์รารี่ ได้เล่าถึงที่มาของโลโก้เพียงครั้งเดียวว่า เขาได้พบกับ เอลิโก บาราคา วีรบุรุษนักบินแห่งสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ฟรานเชสโก บัคคา สัญลักษณ์รูปม้านี้ถูกวาดบนตัวถังของเครื่องบินของเขา พ่อของเขาบอกถึงเฟอร์รารี่ว่า ให้ใช้รูปม้านี้ใส่ไว้ในบนรถ แล้วจะนำมาซึ่งโชคดี ม้านั้นเป็นสีดำ เขาจึงใช้สีเหลืองซึ่งเป็นสีประจำเมืองโมเดนาเป็นพื้นหลัง และใส่สีของธงชาติอิตาลีจนกลายเป็นโลโก้เฟอร์รารี่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แลมโบกินี โลโก้ของแลมโบกินีคือวัวกระทิงนักสู้ สัญลักษณ์ประจำราศีของผู้ก่อตั้ง คือเฟอร์รุโซ แลมโบกินี ผู้ก่อตั้งบริษัทผลิตรถยนต์ เป็นพันธุ์วัวกระทิงนักสู้ที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศสเปน เขาประทับใจวัวสายพันธุ์นี้มาก อีกทั้งตัวเขาเองเกิดในราศีพฤกษ์ซึ่งมีสัญลักษณ์เป็นวัว เขาจึงเลือกใช้วัวกระทิง ซึ่งแสดงถึงความแข็งแกร่งทนทานมาเป็นสัญลักษณ์ของบริษัทผลิตรถแลมโบกินีของเขา ติดตามสาระน่ารู้เกี่ยวกับรถยนต์ จากเว็บไซต์ rotniyom ดอท คอม ได้จากช่องทาง YouTube Channel rotniyom ดอท คอม และ Facebook Fanpage rotniyom ดอท คอม
Bring back the summer.